ในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโหมดซอมบี้ในเกม pubg mobile นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิดให้ทดสอบในเวอร์ชัน 2.8 นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือตัวซอมบี้นะ <laughs> ดูน่ากลัวใช้ได้เลย โดยที่โหมดนี้เนี่ยซอมบี้เนี่ยมันจะเดินเพ่นพ่านอยู่ในแผนที่แบบนี้เลยนะ โอ้ย แล้วเดินกันเป็นกลุ่ม 3 ตัวแบบนี้เลย แล้วดูซอมบี้มีหลายแบบนะคุณผู้ชม มีแบบน่ากลัว มีแบบใส่ชุดฮูด โอ้ย แล้วตายยากด้วย โดยที่โหมดซอมบี้นะครับ จะอัปเดตเข้ามาในช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนนะ โอ้ <laughs> แล้วพอตายมาทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ ตัวแหลกเหลว โดยที่ซอมบี้พวกนี้เนี่ยจะไม่ drop item นะครับ แต่ผมเดาว่ามันยังเป็นการทดสอบนะครับ คือถ้าของจริงเนี่ยน่าจะ drop ของนะ เอ้ย โอ้โห ไอตัวนี้อย่างดุเลย <laughs> แล้วพอตายแล้วตัวจะแหลกเหลวแบบนี้ สามารถขับรถชนได้นะครับ นี่ครับ <laughs> กระเด็นกันแบบนี้ โอ้โห รวมไปถึงจะมีเมืองนะครับ เป็นเมืองที่ใช้ในการทดลองซอมบี้นั่นเองนะ โดยที่เมืองนี้นะครับ จะมีซอมบี้เนี่ยอยู่ในหลอดแก้วนะ นี่ครับ พอเรายิงมันตายเนี่ยมันจะ drop ของด้วยสำหรับจุดนี้ เหมือนกับเป็นการทดลองเกี่ยวกับซอมบี้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือไข่ของซอมบี้นั่นเอง นี่ครับ เราต้องทำการยิงแคปซูลนะครับ แล้วซอมบี้มันก็จะโผล่ออกมาอย่างนี้เลย โอ้ย นี่ครับ มีของ drop ของดีๆทั้งนั้น แล้วนอกจากนั้นยังมีบอสด้วยนะครับ โดยที่บอสเนี่ยก็จะอยู่รวมกับฝูงซอมบี้นะ นี่ครับ เป็นบอสตัวใหญ่แบบนี้เลยโอ้ย นี่ครับยังกับบอสในเกม Biohazard เลย ตัวใหญ่มาก แต่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ผมว่า <laughs> มันดูโง่ๆยังไงไม่รู้อะนี่โหโจมตีรถได้ด้วยแล้วก็เอื้อตาย และในเวอร์ชันนี้มีปืนใหม่เพิ่มเข้ามา1กระบอกนะครับ เป็นปืนที่มีชื่อว่า S32 นะสำหรับปืนนี้ก็จะใช้กระสุนสีทองนะครับ แต่ว่าใส่ของแต่งได้เยอะมากๆครับ นึกถึง M762 นะครับ แต่ว่าใส่ของแต่งได้เยอะกว่านะ นอกจากนั้นก็ยังมียานพาหนะใหม่นะครับ ที่มีเฉพาะในโหมดนี้นะนั่นก็คือเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ ที่ติดไอพ่นนั่นเอง ดีครับคุณผู้ชมความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะ นี่ครับ เป็นไอพ่นแบบนี้แล้วก็สามารถกระโดดได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดซอมบี้ในเกม pubg mobile ในเวอร์ชัน 2.8 นะ